สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นอาคารห้องชุดเอื้ออาทร อยู่แขวงคลองถนนนะคะ อยู่เขตบางเขนเรานี่เองค่ะ เพิ่มสิน 24/1 นะคะ บริเวณนี้นะคะ เป็นห้องนอนของคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าเดิมทีเป็นหน้าต่างบานเกล็ดแบบมือหมุนได้นะคะ ลูกค้าอยากติดตั้งแอร์แล้วค่ะ ลูกค้าจึงเรียกเราร้านเพิ่มสินการช่างอยู่ถนนเพิ่มสินนะคะ มีสาขาเดียวค่ะ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสลับนะคะ สลับได้ทั้งซ้ายและขวา การใช้งานจะเลื่อนสลับไปแบบนี้นะคะ มีมุ้งลวดให้นะคะ เป็นมุ้งลวดบานเลื่อน สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าอยากเปิดรับลมโฟโฟอย่างนี้ เราปิดมุ้งไปด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ลมเข้ายุงไม่เข้านะคะ งานเป็นงานอบขาวกระจกชาดำ5 มิลนะคะ มีอุปกรณ์ล็อกให้เหมือนในรูปเลยนะคะ เราก็จะเลื่อนสลับได้แบบนี้ เราก็ล็อกไปแบบนี้นะคะ เวลาที่เรากดขึ้น ขึ้นเป็นสีแดงล็อกแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับ ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับ อาคารห้องชุดเอื้ออาทรไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ